بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم ربي زدنا علما وارزقنا فهما اللهم فقهنا في الدين وعلمنا بالتأويل اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติสุขความเมตตา และความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงได้ประสบแด่พี่น้องผู้ที่ศรัทธาที่รักทุกท่านนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์ครับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานอัลกุรอานลงมา ซึ่งถือว่าเป็น กะลามุลลอฮ์เป็นพระดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่ง ในอัลกุรอานนั้นก็มีเรื่องราวมากมายเป็นทั้งข้อคิดข้อเตือนใจเป็นหลักธรรมคำสอน เป็นหนทางที่จะทำให้เรานั้นได้ รับความสำเร็จในชีวิตอาคิเราะห์เป็นหนทางที่จะทำให้เรานั้นได้รับความสำเร็จในชีวิตดุนยา และที่สำคัญที่สุดก็เป็นการ บ่งบอกถึงหนทางที่เราจะได้ห่างไกลจากไฟนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีอยู่ซูเราะห์หนึ่งพี่น้องครับที่ถือว่าเป็นซูเราะห์ที่ไม่ได้ยาวมาก เป็นซูเราะห์ที่อยู่ในยุสอัมมา ซึ่งเป็นซูเราะห์ที่อยู่ตรงท้ายๆของ ยุสแล้วนะครับถือว่าพี่น้องคงจะได้ยินได้ฟังเป็นประจำ ซูเราะห์นี้ชื่อว่าซูเราะห์อัลอัศร นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมวัลอัศร อินนัลอินซานะลฟีคุสร อิลลัลลซีนอามานูวะอะมิลุศศอลิฮาตวะตะวาศอบิลฮักวะตะวาศอบิศศอบร ซึ่งความหมายโดยสรุปของ ซูเราะห์อัลอัศรีนะครับวัลอัศรเป็น คำสาบานนะครับด้วยกับเวลา ซึ่งอัลเลาะห์ตะอาลา เมื่อสาบานกับสิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้วสิ่งนั้นถือว่าอัลเลาะห์ตะอาลาต้องการให้เห็นว่าสิ่งนั้นมีความสำคัญนั่นแสดงว่าเวลาในชีวิตของเรานั้นก็มีความสำคัญ อินนันอินซานะละฟีคุสรแท้จริงมนุษย์นั้นอยู่ในลักษณะหรือสภาพที่ขาดทุน อัลเลาะห์ตะอาลาก็ มาบอกถึงว่าแล้วคนอย่างไร คนมีวิถีชีวิตอย่างไรดำเนินชีวิตอย่างไรจะไม่ประสบกับความขาดทุน พระองค์ก็ได้บอกว่าอิลลัลลซีนะอามานู วะอามิลุศศอลิฮาต วะตะวาศอบิลฮักวะตะวาศอบิศศอบร ต้นสาบานเรื่องกาลเวลา และบอกว่ามนุษย์นั้นขาดทุน ความหมายของลักษณะก็คืออัลเลาะห์ตะอาลาให้ชีวิต ให้ระยะเวลาในการใช้เรียกว่าเราะซุลมาน ต้นทุนของเราก็คือเวลาหรือชีวิตของเราบนโลกใบนี้ เพื่ออะไรเพื่อจะได้แสวงหาสิ่งที่เป็นกำไร สิ่งที่เป็นอะไรว่าผลที่จะได้ไปคิดไปสอบสวนในวันอาคิเราะห์ว่า ชีวิตที่อยู่บนดุนยาเนี่ยเป็นชีวิตที่กำไรเป็นชีวิตที่ขาดทุนโดยให้สิ่งที่มาเป็นตัวบ่งบอกว่ากำไรขาดทุนคืออามัน อิบาดะห์ ก็คือหลักการปฏิบัติสิ่งที่เป็นอิบาดะห์นะครับฮันอัลลอฮ์ก็จึงบอกว่าคนที่จะรอดพ้นจากลักษณะคนที่ขาดทุนก็คือเว้นแต่บรรดาคนที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ นะครับและประพฤติปฏิบัติสิ่งที่เป็นคุณงามความดีทั้งหลาย แล้วก็กำชับใช้กันในสิ่งที่เป็นคุณธรรมความจริงความถูกต้องและกำชับใช้ให้มีความอดทน แต่เรื่องราวในวันนี้นะครับคือ ที่นำเสนอในสุเราะห์นี้ ก็อยากจะได้เน้นย้ำกับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายว่าในแต่ละวันเนี่ยแน่นอนครับอัลเลาะห์ตะอาลาก็ให้เราทำอิบาดะห์หลักเรียกว่าละหมาดห้าเวลา ถ้าพูดถึงรอมฎอนก็ปีหนึ่งครั้งหนึ่งเดือนหนึ่งนะครับก็อาจจะได้ทำกันเรียกว่าเต็มที่เพราะว่าปีหนึ่งเนี่ยมีครั้งหนึ่ง หรืออาจจะชีวิตหนึ่งได้ทำครั้งหนึ่งก็คือการประกอบพิธีฮัจญ์ แต่การละหมาดห้าเวลาเราต้องทำทุกวันแต่ว่าวันกับคืนนะครับถ้าพูดถึงภาคกลางวันก็จะมีอยู่สองเวลา ซูรีกับอัสรีถ้าภาคกลางคืนไปแล้วก็จะมีอยู่สามเวลาก็คือเวลามักริบอิชาและซุบฮี แต่ในห้าเวลาเนี่ยถ้าเราสังเกตให้ดีว่า จะมีอยู่เวลาหนึ่งที่มีความสำคัญมาก เป็นเวลาที่อยู่ในช่วงกลางคืนแต่ว่าเป็นช่วงเวลาเรียกว่าแสงอรุณปรากฏแล้วแต่ดวงอาทิตย์ยังไม่พ้นขอบฟ้านั่นคือเวลาละหมาดซุบฮีนั่นเอง ในการละหมาดซุบฮีเนี่ยอย่างที่พี่น้อง ได้ทราบถึงความประเสริฐ ที่ว่าเด่นชัดเลยคือการละหมาดซุนนะห์ก่อนละหมาดซุบฮีนั้นได้ถูกบอกไว้ในหะดีษชัดเจนว่าสองรอกะอัตก่อนละหมาดซุบฮีนั้น นะครับดีกว่าโลกดุนยาและสิ่งที่อยู่ในโลกดุนยานี้ทั้งหมด แต่วันนี้กำลังจะบอกถึงตัวละหมาดซุบฮีเองเนี่ยนะครับพี่น้องถ้าเราได้มีโอกาสได้ละหมาดซุบฮีเนี่ยพี่น้องทราบไหมครับว่าความประเสริฐในวันนี้ที่ผมจะนำกับเสนอพี่น้องเนี่ยนะครับมีอยู่สามหะดีษด้วยกัน หะดีษบทแรกนะครับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามันศ็อลลา มันศ็อลลา อัลอิชาอะฟีญะมาอะติน ฟะกะอันนะมากามะนิศฟัลไลลี วะมันศ็อลลาอัศซุบฮะฟีญะมาอะตินฟะกะอันนะมา ศ็อลลัลไลละนะครับกุลละฮู นี่ความประเสริฐแรก ท่านนบีบอกว่าผู้ใดละหมาดละหมาดละหมาดอิชาเนี่ยนะครับในลักษณะที่เป็นญะมาอะห์และที่ดีสุดคือญะมาอะห์ที่มัสยิด เสมือนว่าเขานั้นได้ยืนละหมาดนะครับครึ่งคืนของวันดังกล่าว ผู้ใดที่ละหมาดซุบฮีพร้อมกับญะมาอะห์ นะครับเหมือนกับเขาเนี่ยเหมือนกับว่าผลบุญที่ถูกบันทึกเท่ากับเขายืนละหมาดกลางคืนตลอดทั้งคืนเลย หะดีษบทนี้กำลังจะบอกว่าถ้าเราละหมาดยามเป็นละหมาดซุบฮีดีมากอัลฮัมดุลิลละห์แต่ถ้าเราละหมาดคนเดียวเราขาดทุนไหมครับขาดทุนเลย นั้นบนพื้นฐานมนุษย์เนี่ยขาดทุนแล้ว ถ้าเราละหมาดญะมาอะห์เนี่ยเราได้เหมือนกับว่าผลบุญขีดเลยเราละหมาดนะครับตลอดทั้งคืนนะครับ บทที่สองท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า บัชชิรนะครับ อัลมัชชาอีนะ ฟิซซุลมีอิลัลมาซายิดิบินนูริตทามีเยามัลกิยามะห์นะครับ จงแจ้งข่าวดีแก่บรรดาผู้ที่เขาเดิน ใน เวลามืดมืดหรือช่วงที่มืดมืดไปยังมัสยิด ด้วยกับเขาจะได้รับรัศมีอย่างสมบูรณ์ในวันกิยามะห์ หันใครที่เดินมาละหมาดซุบฮีเห็นไหมครับเขาต้องเดินมาช่วงเรียกว่าไม่สว่างมืดมืดเนี่ยก็บอกในความมืดนี้แหละจงรับข่าวดีไว้เลยว่าที่เขาเดินมามัสยิดเนี่ยด้วยความมืดแต่ในวันกิยามะห์เขาจะได้รับรัศมีนูรอย่างสมบูรณ์ในวันกิยามะห์ และหะดีษบทสุดท้ายที่อยากจะฝากกับพี่น้องในวันนี้ซึ่งเป็นหะดีษที่มีความสำคัญมากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามันศ็อลลา อัสซุบฮะฟะฮุวะฟีซิมมะติลลาห์ ผู้ใดละหมาดซุบฮี ผู้ใดละหมาดซุบฮี เขาอยู่ในความคุ้มครองของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งหะดีษบทนี้อยู่ในบันทึกของท่านอิหม่ามมุสลิม ในคำว่าฟีซิมมะติลลาห์อยู่ในความคุ้มครองของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นหมายความว่าถ้าเราละหมาดซุบฮีในเช้าวันดังกล่าวตลอดทั้งวันนั้นเราอยู่ในฟีอามานิลลาห์อยู่ในการดูแลของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และนักวิชาการบางท่านบอกว่าถ้าใครเสียชีวิตด้วยกับการเขาละหมาดซุบฮีในเช้าวันดังกล่าวอัลลอฮ์ตะอาลาคุ้มครองเขานั่นคือคุ้มครองให้เขาได้เข้าสู่สวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ในวันนี้จึงอยากจะ บอกกับพี่น้องว่าการละหมาดซุบฮีนั้นมีความประเสริฐเป็นอย่างมากและผมเชื่อว่าใครที่ลุกละหมาดซุบฮีเขาก็ย่อมไม่พลาดอยู่แล้วคือละหมาดสุนัตสองรอกะอัตเขาได้ดุนยาครอบครองและสิ่งที่ดีกว่าในดุนยานี้ทั้งหมดด้วยและสามหะดีษที่กล่าวไปกับพี่น้องหนึ่งพี่น้องครับเขาจะได้รับการบันทึกเท่ากับเขายืนละหมาดตลอดทั้งคืนอัลฮัมดุลิลลาห์ สองถ้าเขาเดินไปในความมืดในวันกิยามัตเขาจะได้รับแสงสว่างอย่างสมบูรณ์เขาจะได้รับความปลอดภัยนั่นคือนูรพาสู่สวงสวรรค์และประการสุดท้ายพี่น้องครับถ้าหากว่าเราได้รักษาละหมาดซุบฮีเราจะอยู่ในการดูแลของอัลลอฮ์ด้วยกับฟีอามานิลลาห์ด้วยกับการค้ำประกันของอัลลอฮ์การดูแลช่วยเหลือมากมายคุ้มครองจากอัลลอฮ์และถ้าหากว่าเราเสียชีวิตเราอยู่ในการคุ้มครองอัลลอฮ์ตะอาลาก็จะรับรองให้เราเป็นชาวสวรรค์ก็เรียกร้องพี่น้องครับว่าทำไมจึงเรียกร้องพี่น้องในละหมาดซุบฮีเพราะเป็นช่วงเวลาที่หลายคนมักอาจจะพลาดโอกาสอันสำคัญไปละหมาดมักริบอิชาช่วงเวลาที่เราไม่ลำบากมากละหมาดซุรีอัสรีก็ช่วงกลางวันแต่ช่วงเวลาซุบฮีเป็นช่วงที่ต้องตื่นจากช่วงเวลาที่ผู้คนนั้นก็คิดว่าช่วงอากาศกำลังดีนอนกำลังเพลินแต่เราจะลุกขึ้นมาครับเพื่อทำการละหมาดซุบฮีเพื่อเราจะได้รับสิ่งที่ สำคัญก็คืออยู่ในการดูแลคุ้มครองของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งไม่มีการคุ้มครองใดๆไม่ว่าบริษัทประกันอะไรที่ทำกันบนดุนยานี้มากมายพี่น้องครับไม่มีผลอะไรเลยแต่ถ้าหากว่าเราอยู่ในการค้ำประกันดูแลของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยเราละหมาดซุบฮีแค่สองรอกะอัตนี่คือความสำเร็จชีวิตบนดุนยาของเราอย่างสมบูรณ์แล้ววะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์